มาแล้วน้ำว่า น้ำว่าได้ยินเสียงรถพ่อ ได้ยินเสียงรถพ่อแล้ว รถพ่อกำลังมา รถพ่อมีหญ้าเขาจะจำได้ดีโอ้ย สอยเงินก็ดีใจ รถพ่อมาแล้วรถพ่อมาแล้ว <laughs> รถพ่อมาแล้ว พ่อสิไปคอกพุ่นแล้วลูกพ่อสิไปคอก ไปพูดไปพูดไปไป ไปไปไปน้ำพ่อไป ไปน้ำพ่อไปน้ำพ่อ ไปแล้ว เห็นรถพ่อมาแลนเลย วิ่งตามรถย่านะคะ วิ่งตามรถย่ากันแล้ว น้ำเพชร ล่ะไปที่หลังเขาติเออไปแล้วไปแล้ว ต้องนอนน้ำก่อน นอนน้ำก่อนค่อยมากินหญ้า <laughs> พาไปนอนน้ำ แม่งามใจอยู่ข้างหลัง เขารู้เลยนะว่านอนน้ำแล้วจะได้กินหญ้า เดินตรงไปสระน้ำแล้ว แม่งามใจแวะกินน้ำ นอนน้ำก่อนถึงเข้าคอกกินหญ้า ลงน้ำน้ำมาลงน้ำ โอ้น้องน้ำเพชรโตแล้ว ลงน้ำไป ไปลงน้ำบ่ลงน้ำบ่ได้ไปกินยาดิไปลูกไป ไปหลานไปลงน้ำดิ ไปน้ำมาลงน้ำดิพาน้องลงน้ำดิ ลงน้ำดิ ลงน้ำน้ำว่า ไปอาบน้ำก่อน บ่อาบน้ำพ่อบ่ให้กินเด้ ไปไปลงน้ำไปลูกไป <laughs> มันว่าเอ้ยไป ไปลงน้ำดิ ไม่อยากนอนน้ำหนาวเลยบุ หนาวเลยบุไปไปน้ำใจพาลูกลงน้ำ น้ำใจ พาลูกลงน้ำเร็วลูกเร็ว ใจ ไล่หมานี่ หือ ลงน้ำเร็ว นอนน้ำนอนน้ำ โอ้ยเจ้า สอยเงิน ไปลงน้ำไปลูกไป ออกข้าวใหญ่บ่ได้ดอก ถือโซนมุนเบิด ลงน้ำเร็ว น้ำเพชร ยอดดอกข้าวโพขึ้นมาก็สิกินติเนาะนี่ ลงไปเลยไหม ลงไปลงไป ลงไปเร็ว ใส่เงิน กินนอนใบกล้วยแห้งเอ้า กินใบกล้วยแห้งก็สิคือหญ้าแห้งเป็นฟางแห้งเอ้าตกใจ ตกใจอิหยังน่ะ ตกใจอิหยังบุ ตกใจอิหยังอ่ะ ตกใจว่างั้นน่ะ ตกอ่ะ แล้วตกใจเลย เอ้ยตามเหมือนนึกว่างั้น <laughs> นึกว่าตกใจหยังไว้ล่ะ <laughs> เพิ่นเพิ่นลุยกันปากบ่ <laughs> เลยตามเลยตกใจ น้ำใจเอ้ย เรานึกว่ามันตกใจหยังไว้ล่ะวันเอ้ยมาเด้อ ตกใจอ่ะโอ้เพเวเนาะโอ้ย <laughs> ตกใจเบิดดิ เพิ่นย่าง ย่างหลุยแล้ว เหยียบหลุยเลยแหละ นอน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 ก่อนบ่ฟ้าวขึ้นดอก นอนในขี้ตม นอนก่อนมุดน้ำซาเบยมุดน้ำ มุดน้ำมุดน้ำ อย่ากวนกัน นอนบ่โดนแล้วสิขึ้นไปกินยานล่ะ พากันขึ้นแล้ว นอนมาโดน ไปรอกินหญ้า เขารู้ว่ามีหญ้าอยู่ในรถ อาบข้าวเดียวขึ้นเลย แน่อย่ากวนน้อง
ไปนะ รอบที่รอบก่อนน้อง
นอนน้ำอ่ะ เดี๋ยวว่าอยากลงนอน อยากกินหญ้า มาพี่แม่ลูกมามามา เขาคอกตัวจังได้กินหญ้าแม่ คอกเร็ว เขาคอกจังได้กินหญ้ามาเร็วมาเร็ว มามาเขาคอกเขาคอกบ่แม่นไปพูน เขาคอกเร็วคอกเร็ว คอกเร็วคอกเร็ว เขาคอกเร็ว มามา คอกไผคอกมันจังได้กินหญ้าเร็ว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 
ไปลูกไปพอลูก
เขาคอกเร็ว
ไปไปตามลูกพ่อ
โดดดอโดดดอง เอาคอกเร็วคอกเร็ว ไปไปไปเขาคอกเร็ว บ่เขาคอกบ่ได้กินหญ้าได้ลูกมามา เร็วมาเร็ว
ออกมาถือก็
ไปเขาคอกเขาคอก ไปท้อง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 ซับไป ไปท้องซับหน่อยไป ข่าวว่าถือคอก ขามันถือคอก ไปงั้นใจกับขามันถือคอก เอาคอกไปคอกมันลูก ไอ้น้ำบากับพาน้องเขาคอกแล้ว พาน้องเขาคอกแล้ว
เอามาลูก
คอกใครคอกมันรอกินหญ้าเดี๋ยวหญ้าก็มา คอกนี้เป็นตัวไหน คอกใครคอกมัน <laughs> เห็นไอ้ออกอยากออกน้ำไอ้อ้าวบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว
โอ้โหหอกไหลแล่น้ำกรดเขาเรียก
<laughs> จะเข้าคอกน้ำอายความหมายของอันน้ำเพชรอะอยากอยู่น้ำไอ้น้ำวา
ยังดังคือยังจันน่ะคือแงแงคือเจ้
<laughs> อยากอยู่น้ำไอ้น้ำวา
โอ้ย
เข้าคอกเรียบร้อยเราก็จะเอาหญ้ามาให้กินนะคะ เป็นเวลาเข้าคอกค่ะรอกินหญ้ากันจ้า